ฮัลโหล ฮัลโหล แป๊บนึง ปิดแชทดีกว่า เรารู้สึกว่า มันค้างหนักมาก ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ คือจะบอกว่า เราไม่ได้ไลฟ์นานมาก เออ เดี๋ยวเราเอาแชทขึ้นก็ได้แป๊บนึงนะ เออ อาจจะบัง หน่อยนะคะ แล้วเราขอ เปลี่ยนสีแชทแป๊บนึงนะทุกคน มองไม่เห็นนะมัน <coughs> <laughs> ข้อจะแตกแล้ว เอ่อ อะไรคือเห็ดพิษแป๊บนึงนะ คือแชทมันเป็นสีชมพู แล้วเรามองไม่เห็น เราก็เลยจะขออนุญาตเปลี่ยนสีแชทจากกู้นะจ๊บ รอแป๊บนึงนะจ๊บ อะไรคือวัวกระทิงอ่ะแป๊บนึงนะ <laughs> มันกดบันทึกยังไงอ่ะ กด ทึก ไงนะลืมเราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเราลืมมากแป๊บนึงนะทุกคน รอสักครู่นะ เรากำลัง วุ่นวายกับแชทอยู่แป๊บนึง เราไม่ได้ไลฟ์นานแล้วเราก็ลืมอะว่า มันเปลี่ยนสีแชทยังไงนะ <laughs> แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราค่อยทักทายทุกคนนะคะรอแป๊บนะ รอ รอก่อนนะรอ รอรอรอ ขออนุญาตสักครู่ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะแชทอาจจะแบบว่า อ่านยากไปนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า เบียร์ลืมอะว่ามันเปลี่ยนสีไงแบบ ถ้าเรากดอันนี้ ไหม แล้ว ก็เปลี่ยนสี นี้ แล้วไงต่อ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาทักทายทุกคนก่อนแป๊บนึง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนครับผมสวัสดี น้องเอวี่นะคะแล้วก็สวัสดีน้องเป็ดด้วย แล้วก็สวัสดีพี่ฤทธิ์นะคะสวัสดีคุณกุ้งนะคะสวัสดีคุณลูวี่สวัสดีคุณไม้นะคะ แล้วก็สวัสดีคุณบอสสวัสดีนะครับดีครับตามมาจากที่คุณไป collab เมื่อวานอ่า มีใครตามมาจากช่องคุณโจรบ้างยกมือหน่อย น่าจะเยอะน่าจะเยอะ เมื่อวานเราอย่างที่รู้กันว่า เราไปช่องคนสวยมานะคะอืม แล้วเราเขาสวยจริงแล้วเราโลกมากจริงๆเบียร์แบบว่า ต้องตั้งแต่ที่เอ่อคุณโจรทักมา collab นะคะ เออ ก็คือแบบว่าอุ๊ยตายแล้ว สาวสวยทักมาจน collab แหละ เขินมากมาก แป๊บนึงนะหาน้ำไม่เจอน้ำไปไหนแป๊บนึงนะ ขอหยิบน้ำแป๊บนึง โอเคมาละ ผมเก่งใช่ไหมนายนายก็เก่งเหมือนกันใช่ไหมเราก็เก่งเหมือนกันเพราะว่า คุณโจรฉวยมาก เออคุณโจรฉวยมาก ก็ถ้าแต่แต่ว่าจริงๆไลฟ์ไลฟ์ collab เมื่อวานสนุกมากเลยนะ มันเป็นแบบว่า ครั้งแรกเลยมั้งที่เราไปช่องคนอื่น เอออ๋อไม่ครั้งแรกสิครั้งแรกเป็น ของน้องโซดาอ่า ก็จะเป็นไลฟ์แบบว่าไลฟ์ร้องเพลงไลฟ์นั้นนะอืม แล้วก็อ่าครั้งที่สองนี่ก็จะเป็นคุณโจรละใช่คุณโจรก็จะมาชวนไป ใช่ปิดแชทดีกว่ามันตกตาย <laughs> ปกติที่นู่นคุณโจรจะเรียกว่าเอ็กลอสครับตามชื่อด้านหลังผมเลยครับแต่คุณบีจะเรียกบอสหรือ เอ็กคอสเอ็กคอสประมาณนี้ครับผมไม่ติดอ๋อ โอเคเพราะว่าส่วนมากอะถ้าถ้าตามช่องแชทของเบียร์เบียร์แบบจะอ่านชื่อคนข้างหน้าไงเอออย่างแบบตอนตอนแรกอะไรเงี้ยเราก็จะอ่านประแจเราเป็นแบบซีโร่ อะไรอย่างเงี้ย เออแต่แบบเราถนัดแบบ เรียกเรียกชื่อเรียกชื่อข้างหน้าใช่ แต่ถ้าแบบบางทีเราอ่านชื่อเขาไม่ออกเราก็เรียกเรียกเธอเรียกเต้าอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากส่วนมากเพราะว่า เออ ก็น้อยนะที่เจอแบบว่าคนที่แบบ ชื่ออ่านยากๆที่เราไม่ได้ไลฟ์นานเลยสารภาพเพราะว่า ช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนมั้งคือเราไปไปเรียนขับรถอ่าก็คือเรียนเป็นอ่าอะไรนะเกียร์เกียร์ออโต้อ่าคือเบียร์ไปเรียนเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ กลับมาขับเกียร์กระปุกไม่เป็นอีกเลย ใช่แล้วเราก็ขับเกียร์กระปุกไม่เป็นอีกเลยจากนั้นมา คือเขาบอกว่าถ้าเราขับรถเกียร์ออโต้เป็นใช่ไหมเราก็จะขับรถเกียร์กระปุกเป็นแต่พอเราไปขับเกียร์ ออโต้ปุ๊บแล้วเรากลับมาขับเกียร์กระปุกเราก็รู้สึกว่ามันดูวุ่นวายอะคือมันต้องเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกเหยียบอะไรก็ไม่รู้เออ แล้วก็เลยรู้สึกว่า เกียร์ออโต้ง่ายกว่า แล้วก็มันน่าจะเป็นเวลาประมาณ สองอาทิตย์เต็มๆเลยมั้งที่เราไปเรียนขับรถก็คืออาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์แรกๆก็จะเป็นส่วนของรถรถยนต์ก็จะเป็นรถที่ไปขับก็จะเป็นรถเก๋งเกียร์อัตโนมัติ ก็จะมีครูฝึกสอน มาสอนให้อ่า ก็เรียนได้สองวันก็ได้ออกถนนใหญ่เลย <laughs> ตอนได้ออกถนนใหญ่ก็คือกลัวมากแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบกัดฟันอะเพราะว่าการขับรถอะมันก็มันก็ไม่ได้ยาก เพราะว่าถ้าเราขับเกียร์ออโต้เป็นใช่ไหมแล้วก็ขับเป็นเกียร์กระปุกได้แต่ว่าบางครั้งอะถ้าแบบเราไม่ชินกับมันจริงๆอะก็ขับไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ตอนที่แบบไปเอาใบขับขี่ก็คนเยอะเหมือนกันแล้วก็เราเห็นว่ามันมีหลายๆคนที่เขาแบบสอบไม่ผ่านอะไรเงี้ยมันก็แบบว่ามีหลายรอบ ใช่ใช่ ไม่ใช่